ในสายตาพ่อเองก็ยังเป็นเด็กรู้ไหมลูกเข้าใจไหมคะ
เข้าใจจ้ะพ่อ
พูดน่ารักน่าชังจังเลย ไปพวกมึงกลับบ้านกันไป กูจะเอาลูกไปอาบน้ำเดี๋ยว
ลูกโตแล้ว
ให้โอกาสเองคุยกับลูกสาวข้านะเออ
เอาเลยไหม
ข้าไม่เปิดอะไรนะ
เอาเลยไหม
เอาเลยไหม ก็ ก็เขาให้โอกาสก็เอาเลย
พ่อ เอาอะไร
เอาเลยหมายถึงว่าพูดเลย
อ๋อ
นี่ใจคอมึงจะไม่คุยสักคำยังไงนะฮะ
ปาครับ วันนี้ ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยครับ
ปลาครับวันนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยดี
พูดดังๆ
อ่า ทำไมคะ
ทำไมคะ
เพราะความรู้สึกดีผมให้พี่ไปหมดแล้ว
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งดอกพอไหม
โอ๊ย
หนึ่งดอกพอไหม
หนึ่งดอกพอไหม
เฮ้ย
จะจะว่าอะไรไหมคะพ่อ
อ๋อ
ถ้าถ้าหนูจะบอกว่าอยากได้เป็นช่อ
อ๋อเป็นชอบมันก็มีหลายคนเอางี้พวกเองมัดรวมกันแล้วมัน อ่ะ
แบบนี้ครับคุณพ่อ
มันมีสาเหตุไหมเห็นบอกเองเคยฝันใช่ไหม
ฝันครับคุณพ่อ
ฝันว่ามาหาเขา
ครับ
และเองถูกพ่อตัดนิ้วไปสองนิ้ว
ถูกต้องครับคุณพ่อ
มันก็เหลือแค่
เหลือแค่สามนิ้วครับ
สาม เมื่อคืนพ่อก็ฝันถึงเองว่ะ
จริงเหรอครับคุณพ่อ
พอฝันแล้วพ่อได้ฝันกับเองและเองก็ฟันนิ้วพ่อขาดหมดสี่นิ้วเหลือนิ้วเดียว
แล้วเหลือกี่ ใครอะ
เฮ้ย เฮ้ย
ปลา
ไอ้ควัน
ไอ้พาด
มึงเอเอาไงมายิงปืนที่บ้านกูฮะ ตายนะ
ปล่อยไปปล่อยไป
พอกำนัน
ปล่อยมันปล่อยมันตายไปเลย
ปล่อยไป
อันปืนมาผิด กำนันแหลม ผมบอกแล้วไงว่างานแต่งจะไม่มีถ้ามีต้องมีใครตาย
ไอ้นี่มันใครเนี่ย
เฮ้ยพาดใจเย็น อย่าลงไม้ลงมือ
เดี๋ยวมึงตีกูทำไม
มึงพูดไม่เข้าหู เป็นผู้ใหญ่พอ เออไม่ใช่ของมึงอยู่แล้วมึงจะเอาไป
แต่ผมเป็นคนรวยเขาเป็นคนจน
มันต่างกันที่รวยกับจนแต่มึงพูดถึงจิตใจคนไหมคนเขารักกัน
เฮ้ย
เฮ้ย นกเป็ดน้ำ
แล้ว อยู่ข้างล่างเดียวเลย มึง มึงดีดไป
ผมแล้วแต่พ่อกับแม่แล้วกัน
เองเหมาะที่จะเป็นเจ้าบ่าวในงานนี้เพราะผู้หญิงเขามีใจให้เอง
แล้ว แล้วคุณยุทธล่ะครับ
และเองก็รักกันมานานเองอย่าทิ้งผู้หญิงคนนี้เหมือนที่เองทิ้งไปหาเพื่อนเมียเก่าแกนะ
ขอบคุณมากครับคุณยุทธ
มีแล้วก็รักเขารักษาไว้
นี่ มีคนเสียสละแบบนี้ปัญหามันก็ไม่เกิด
ไม่เกิดอยู่แล้วนี่มึงใครเนี่ยกูถามจริง